คุณ
ดวงแข็งว่ะ ตอนแรกคิดว่าจะตายตั้งแต่วันแรกเลย แล้วนี่ เขาจ้างแกมาเก็บผู้หญิงคนนี้ไม่ใช่หรอ แต่แกดันไปช่วยชีวิตเขา คือยังไงวะ
คือเขามีบุญคุณกับฉันเว้ย ฉันทำไม่ลงหรอกว่ะเพื่อน
ตอนนี้เป็นข่าวดังไปทั่วแล้วนะเว้ย แล้วถ้าคนจ้างเขารู้ว่าแกหักหลังเขาเนี่ย เขาไม่ปล่อยแกไว้แน่
โอ๊ย คุณเป็นใคร ฉันมาอยู่ที่นี่ได้ยังไง เกิดอะไรขึ้น ทำไมฉันจำอะไรไม่ได้เลยอะ
ใจเย็นก่อนนะครับอย่าเพิ่งขยับตัวนะครับ คุณพอจะจำได้ไหมครับว่า คุณชื่ออะไร
ฉันจำไม่ได้
แล้วคุณจำได้ไหมว่า ผมเป็นใคร
ที่นี่บ้านฉันเหรอจ๊ะ
ไม่ใช่ ที่นี่คือบ้านของเรา เราคบกันมานานแล้ว แล้วเมื่อ2 ปีก่อน เราก็ตกลงกันว่าจะใช้ชีวิตอยู่ร่วมกัน แล้วเราก็รักกันมากเลยนะ
ฉันขอโทษนะพี่ ฉันจับเรื่องของเราไม่ได้เลย
ไม่เป็นไรเลย ไม่เป็นไรเลย คุณหมอบอกแล้วว่าสมองของข้าวน่ะ ได้รับการกระทบกระเทือน ข้าวจำอดีตไม่ได้ก็ไม่เป็นไร แล้วก็อย่าฝืนมันนะ เราเริ่มต้นกันใหม่ได้นะข้าว
ข้าว
เราชื่อข้าว แล้วต่อไปนี้ พี่จะดูแลข้าวเองนะ ข้าวเป็นอะไร
โอ๊ย
ข้าว
ฉันปวดหัว
ข้าว
ฉันปวดหัว
ข้าวใจเย็นก่อนใจเย็นก่อน
พี่จักร พี่เห็นแหวนฉันไหมจ๊ะ ฉันเอาไปถอดทิ้งไว้ที่ไหนก็ไม่รู้อะ
อ๋อ ไม่เป็นไรแล้วถ้าหายก็เดี๋ยวซื้อให้ใหม่ ไปเข้าบ้านก่อนไปไม่เป็นไรไม่เป็นไรไปเข้าบ้านก่อนไป
ทุกทีเวลาพ่อเราเห็นแกงรันจวนทีไรก็จะเลี่ยงตลอด
นั่นสิครับ
แกงรันจวนของแก้ว
แกงรันจวน ของที่ร้านเหรอลูก
ย่าลองชิมก่อนแล้วกันครับเดี๋ยวผมบอก
โหย อร่อยมากเลยอะ นี่ปรับสูตรใหม่เหรอ หรือว่า รับแม่ครัวคนใหม่เข้ามา
พอดีมันมีคนมาสมัครที่ร้านนะครับย่า ก็เลยให้เขาลองทำดูครับ
ทั้งแกงเข้มข้น เปรี้ยวเค็มเผ็ดกลมกล่อมกำลังพอดีเลยลูกหายากมากๆเลยนะคนที่ทำแกงรันจวนสูตรดั้งเดิมได้แบบนี้อ่ะ โอ้ย อร่อยมาก ย่าทายเลยว่าคนที่มาสมัครรุ่นย่าใช่ไหม
รุ่นผมครับ
หืม
พ่อบอกว่า ถ้าพูดถึงแกงรันจวนทุกคนต้องนึกถึงร้านเรา แต่พอผมได้ชิมแกงถ้วยเนี้ย ผมว่าถึงเวลาแล้วแหละครับที่ร้านเราต้องปรับสูตร
อุ้ยจะไปเสียเวลาปรับสูตรทำไมลูกรับเขาเข้ามาทำงานร้านเราเลย เคยมาก แต่นึกไม่ออกว่าเคยกินที่ไหนเนาะ
อ้าวพ่อเป็นอะไรหรือเปล่าครับ
ไม่เป็นไรลูก พ่อมึนหัวนิดหน่อย
เออ แม่ขอโทษ เดี๋ยวแม่ให้ปุ้ยเอาแกงรันจวนไปเก็บนะลูกนะ ปุ้ย
ไม่เป็นไรครับแม่ ไม่เป็นไรครับ กินสักหน่อยก็ดีครับจะได้กินยา
แปลกจังเลยอะ ทุกทีเวลาพ่อเราเห็นแกงรันจวนทีไรก็จะเลี่ยงตลอดเพราะไม่อยากนึกถึงแก้ว แต่ทำไมจู่ๆคราวนี้ถึงได้อยากกินล่ะ
นั่นสิครับ
แก้ว แกงรันจวนของแก้ว
หมายถึงน้าแก้วเหรอครับพ่อ
อ๋อใช่แล้ว ย่าก็ว่าแล้วว่าคุ้นๆแกงรันจวนถ้วยเนี้ยรสชาติเหมือนที่แก้วเคยทำเลยลูก
ภาคิน ใครเป็นคนทำแกงถ้วยนี้
คนที่มาสมัครงานที่ร้านนะครับ
พาเขามาหาพ่อได้ไหมลูกพ่ออยากเจอเขาพ่ออยากคุยกับเขา
ผมไม่ได้ขอเบอร์ติดต่อเขาไว้เลยครับพ่อ
งั้นลูกช่วยตามหาเขาให้พ่อได้ไหม ฮะตามเขามาหาพ่อได้ไหมลูก พ่ออยากจะคุยกับเขาพ่ออยากจะถามเขาให้ได้แล้วว่าทำไมเขาถึงทำแกงรันจวนได้เหมือนแก้วขนาดนี้ ได้ไหมลูก
ผมเคยชิมฝีมือของเขามาแล้วย่าก็เคย ย่าจำแกงรันจวนที่ผมเอาไว้ให้ชิมที่บ้านได้ไหมครับ แกงนั้นขวัญเนตรเป็นคนทำเอง เป็นไงบ้างครับ พ่อ พ่อครับผมว่านั่งพักก่อนดีกว่า นั่งก่อน เป็นอะไรหรือเปล่าครับ
อาการมันเหมือนเดิมลูกมันกำเริบอีกแล้ว
งั้นพ่อพักก่อนนะครับ คุณ ผมมีเรื่องอยากจะขอร้องให้คุณช่วยหน่อย ตอนนี้แม่ครัวของผมเกิดอุบัติเหตุอะแล้วแกงรันจวนมาเสิร์ฟไม่ได้ ผมอยากให้คุณทำแกงรันจวนให้หน่อย
ทำไมฉันต้องช่วยคุณด้วย คุณบอกเองไม่ใช่หรอว่าคุณไม่ไว้ใจฉันอะ
ก็ถ้าเกิดว่าพ่อผมทำได้ตอนนี้ผมคงไม่มาขอร้องคุณหรอก
นี่ คุณลุงเป็นอะไรคะ
อาการของพ่อกำเริบอะ แล้วงานนี้มันก็เป็นงานสำคัญของพ่อด้วย ผมไม่อยากให้งานของพ่อเสียจริงๆ นะเข้าไปช่วยในครัวหน่อยนะ
ไม่ได้นะภาคินจะให้คนนอกเข้าครัวร้านเราได้ยังไง
นี่ เธอก็รู้ว่าภาคินไม่เคยทำอะไรไม่มีเหตุผล ฟังก่อนได้ไหม
แต่คุณแม่คะคุณแม่ก็เห็นไหมคะในร้านเรามีทั้งอินฟูมีทั้งแขกผู้ใหญ่ทั้งร้านเลยอ่ะจะให้เขามากินฝีมือเด็กที่ไม่รู้จักหัวนอนปลายเท้าได้ยังไงแล้วถ้าเกิดว่ามันมีอะไรเสียหายขึ้นมาใครจะรับผิดชอบอะคะคุณแม่
เดี๋ยวผมรับผิดชอบเองครับแม่ ผมเคยชิมฝีมือของเขามาแล้วย่าก็เคย
เอ้ย หมายความว่ายังไง
ย่าจำแกงรันจวนที่ผมเอาไว้ให้ชิมที่บ้านได้ไหมครับ แกงนั้นขวัญเนตรเป็นคนทำเอง
นี่ลูกรู้ได้ยังไงว่าหนูขวัญเนตรทำอาหารเป็น
พ่อไม่ต้องเป็นห่วงนะครับเขาทำได้ครับ
อยากให้ไลฟ์เนี่ยถ่ายทอดกลิ่นได้มากเลยค่ะทุกคน คือมันหอมมันเย้ายวนมากเลยค่ะมันหอมมาถึงนี่เลยค่ะทุกคน ดีอ่ะ
ขอบคุณค่ะ
หนูขวัญเนตร ทำไมหนูถึงเลือกใช้เคยจากเกาะยอล่ะลูก
เพราะมันมีรสหวานธรรมชาติแล้วก็มีกลิ่นหอมเฉพาะตัว ช่วยให้แกงกลมกล่อมขึ้นค่ะ
สูตรนี้เนี่ยแม่แก้วห่วงมากๆเลยนะคะ บอกไว้เลยว่าแกงนี้นะคะ จะทำให้มีรสหวานธรรมชาติ มีกลิ่นหอมเฉพาะตัว แล้วก็ทำให้แกงนี้มีรสชาติกลมกล่อมขึ้นด้วยค่ะ
พ่อลองชิมดูสิครับ
วันอาจจะหมุนเวียน
นี่ค่ะ
บางสิ่งยังเหมือนเก่า บางอย่างยังไม่เปลี่ยน จากวันที่พบกัน เก็บอยู่ในหัวใจ ของฉัน
อุ๊ยตายแล้ว
คุณป้าคะ เป็นอะไรไหมคะ
เลิกงานก็มาดักเจอพ่อทุกวัน ฉันละกลัวคุณอรลำพามารู้จริงๆเลยเนี่ย เดี๋ยวก็ได้เป็นเรื่องอีก
ฉันก็ไม่คิดว่าเขาจะร้ายขนาดนี้ มิน่าล่ะ ยายถึงเตือนฉันว่าให้ระวังเขาเอาไว้อะ
นี่ขนาดเขายังไม่รู้นะเนี่ยว่าแกเป็นลูกคุณฮิรันเขายังทำได้ขนาดนี้อ่ะ ถ้าเขารู้ขึ้นมานะ หืม ไม่อยากจะคิดเลยอ่ะ
ฉันก็หวังว่าคุณพาคินจะไปเตือนสติแม่เขาให้ฉันได้บ้างอะ แต่มีเรื่องที่ฉันสงสัยมากกว่า ตั้งแต่พ่อออกจากโรงพยาบาล ฉันไม่เห็นว่าพ่อจะมาที่นี่เลยอะ
หรือว่า พ่อแกอาการแย่ลง เฮ้ย แล้วพรุ่งนี้วันเปิดร้านวันแรกพ่อแกจะมาได้ไหมเนี่ย
สวัสดีค่ะ อ๋อค่ะ แก้มบุ๋มอยู่กับขวัญเนี่ยแหละค่ะ อ๋อได้ค่ะ เดี๋ยวบอกแก้มบุ๋มให้นะคะ ขอบคุณค่ะ แก้มบุ๋ม แกลืมโทรศัพท์ไว้ที่แผนก พี่เขาโทรมาบอกฉันอะแกรีบไปเอาเร็ว
อุ้ย จริงด้วย งั้นเดี๋ยวฉันรีบมานะ
อืม ได้
ไวน์ของคุณโฉมเนี่ยฉันแยกแช่เอาไว้แล้วนะ เพราะฉะนั้นอย่าเสิร์ฟผิดโต๊ะ พรุ่งนี้แขกจะมาเยอะ เพราะฉะนั้นเช็คทุกอย่างให้ดี อย่าให้มีอะไรตกหล่นนะ
ค่ะ คุณวิไล
นั่นแหละ ตรงนั้นแหละมันบูเติมดอกไม้สดเข้าไปเยอะๆ อุ๊ยตายแล้ว อุ๊ย อุ๊ยตายแล้ว
คุณป้าคะ เป็นอะไรไหมคะ
ไม่จ้ะไม่เป็นไร อุ๊ยตายแล้วหนูจ๋า หนูเลือดออก โอ๊ยตายแล้วลูกเอ้ย
อ๋อไม่เป็นไรค่ะ
เรียบร้อยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ป้าขอโทษด้วยนะหนูขวัญเพราะป้าแท้ๆเลยทำให้หนูต้องมาเจ็บตัวแบบนี้ คือดูนะจะไล่ออกให้หมดเลยดีที่ไม่ไปล้มทับแขกวันพรุ่งนี้
ใจเย็นๆก่อนค่ะคุณป้า มันเป็นอุบัติเหตุค่ะ แล้วอีกอย่าง แผลก็เล็กแค่นี้เองค่ะเดี๋ยวก็หายแล้วล่ะค่ะ แค่คุณป้าไม่เป็นอะไร ก็ดีมากๆแล้วค่ะ
หนูช่างจิตใจดีเหลือเกิน อันนี้ ถือซะว่าเป็นค่าปลอบขวัญนะจ๊ะ
ไม่ได้ค่ะคุณป้า ขวัญรับไว้ไม่ได้หรอกค่ะ ขวัญเต็มใจช่วยจริงๆค่ะ ขอบคุณนะคะ
ถ้าอย่างนั้น ให้ป้าเลี้ยงตอบแทนสักมื้อหนึ่ง นะ เอาไว้ให้เลยวันงานไปก่อนแล้วเรามากินข้าวด้วยกัน ที่ร้านครัวเปรมจันทร์นี่แหละนะ
คุณป้าเป็นเจ้าของร้านครัวเปรมจันทร์เหรอคะ
<laughs> ไม่ใช่หรอกจ้า เป็นของลูกชายป้าชื่อหิรัน
ย่า
มาถึงแล้วเหรอทัศน์ ฮะ รถยางแตก เป็นชั่วโมงเลยเหรอ เออ เสร็จแล้วโทรมาบอกกันแล้วกัน
มีอะไรหรือเปล่าคะ
คนขับรถของป้าน่ะโทรมาบอกว่าอยู่ๆรถก็ยางแตก โอ้ย จะได้กลับบ้านกี่โมงกี่ยามกันเนี่ยเสียเวลาจริงๆเลย
งั้น ขวัญเรียกรถแท็กซี่ให้ไหมคะ
อุ้ย ป้าไม่เคยนั่งเลยลูกป้ากลัว
คุณเคยบอกฉันไม่ใช่หรอว่าที่ร้านคุณแม่ครัวเต็มแล้วอะ
ใช่ที่ร้านเต็มแล้ว แต่ว่าที่บ้านยังว่างอยู่
ถึงวันนี้ก็ยังไม่ได้บอกพ่อ แต่อย่างน้อยแกก็ได้ทำแกงรันจวนให้พ่อแกกินแล้วนี่ เห็นมะลิบอกว่าคนชมทั้งงานเลยนี่
แต่ฉันว่า มีอยู่คนหนึ่งที่ไม่ชอบ
คุณออนลำพาละดิ คนจิตใจมืดบอดแบบนั้นอะจะไปยินดีกับใคร ฉันละสะใจจริงๆ เขาเกลียดแกแทบตายนะ แต่สุดท้ายลูกชายก็ต้องมางอให้แกไปช่วยอยู่ดีอะ
แต่ฉันว่า มันมีอะไรที่มากกว่านั้น ตอนที่พ่อถามฉันว่าฉันเป็นอะไรกับแม่ สายตาคุณออนเขาอาฆาตมาก คุณออนเขาแสดงออกชัดเจนมาตลอด ว่าเขาเกลียดแม่ฉันมาก แล้วก็ดูแต่ละอย่างที่เขาทำกับฉันสิ ฉันว่าคนอย่างเขา อาจจะทำอะไรได้มากกว่าที่เราคิด
นี่แกตั้งใจจะบอกอะไรอะ
ฉันสงสัยว่าคุณออน เกี่ยวข้องกับการตายของแม่ฉัน พอแม่ฉันตาย เขาก็ได้แต่งงานกับพ่อเลย เขาคือคนที่ได้ประโยชน์จากเรื่องนี้มากที่สุด
ถึงขั้นฆ่าคนตายเลยเหรอ เฮ้ย จากแค่มาตามหาพ่อ ฉันว่ามันไปกันใหญ่แล้วนะขวัญ
ขวัญมีคนมาหาแก
นี่คุณ คุณจะมาหาเรื่องอะไรฉันอีกล่ะ
ไม่ได้จะมาหาเรื่องจะมาขอบคุณ คือเมื่อกลางวันนะพ่อผมอาการไม่ค่อยดีก็เลยกลับไปส่งที่บ้านก่อน เลยยังไม่ได้ทันได้ขอบคุณคุณอะ
ไม่เป็นไรค่ะ ฉันช่วยคุณลุง ฉันไม่ได้ช่วยคุณ
เออแล้วที่บอกว่าหางานเสริมอยู่อะยังสนใจอยู่ปะ
หมายความว่าไงคะ
ผมอยากจ้างคุณไปเป็นแม่ครัวพาร์ทไทม์อะ
คุณเคยบอกฉันไม่ใช่หรอว่าที่ร้านคุณแม่ครัวเต็มแล้วอะ
ใช่ที่ร้านเต็มแล้ว แต่ว่าที่บ้านยังว่างอยู่ คือผมคุยกับย่าแล้วย่าบอกว่า คุณทำให้พ่อทานยาได้ แล้วอาหารที่คุณทำก็ทำให้พ่อผมมีความสุขมาก แล้วอีกอย่างหนึ่งถ้าสมมุติว่าพ่อผมอยากเจอคุณก็ไม่ต้องแอบหนีออกมาแบบนั้นอีกไง
คุณไม่กลัวฉันไปหลอกพ่อคุณแล้วหรอ
ผมว่าดีสักกว่าอีก คนอยู่ใกล้ๆผมจะได้อยู่ในสายตาผมตลอด โอเคถ้าเกิดว่าคุณสนใจยังไงก็ไลน์มาบอกผมแล้วกันนะ
แต่ว่าฉันไม่มีไลน์คุณ
มีตอนนี้เลยแล้วกัน
อุ้ย มีเลขลงเลขไลน์กันด้วยอ่ะ
แอดแล้ว
แค่นั้น
แก้มบุ๋ม ฉันตอบตกลงคุณพาคินไปแล้วนะ
ฮะ แกคิดอะไรอยู่อะขวัญ ปกติอยู่ข้างนอกคุณออนเขาก็หาเรื่องแกอยู่แล้วอะแต่นี่แกเข้าไปในบ้านเขา แกจะรอดได้ยังไง
แต่มันเป็นทางเดียวที่จะทำให้ฉันหาหลักฐานได้ ว่าคุณออนเกี่ยวข้องกับการตายของแม่ฉันจริงไหม
แต่นี่มันก็ผ่านมา20 กว่าปีแล้วนะ แกจะหาหลักฐานจากไหน
แก้วมันหอบแกกลับมาบ้าน แต่ระหว่างทางมันโดนโจรปล้น ตำรวจเขาสันนิษฐานว่า แม่แกคงวิ่งหนีจนตกหน้าผาตาย แต่อยู่ๆก็มีคนอุ้มแกมาให้ยาย แล้วก็ขู่ว่า
ถ้าไม่อยากให้หลานคุณตายตามไปอีกคน ก็อย่าให้ใครรู้ว่าเขายังมีชีวิตอยู่
ผู้ชายที่อุ้มฉันมาแล้วขู่ยาย ฉันว่าผู้ชายคนนั้นต้องรู้เรื่องการตายของแม่ฉันแน่ๆ แล้วฉันก็มั่นใจด้วย ว่าเขาต้องมีอะไรเกี่ยวข้องกับคุณออนลำพา
อยากให้ใครคนนั้นที่ฉันเฝ้ารอเป็นเธอได้ไหม คนที่เปลี่ยนโลกทั้งใบที่เหงาให้มันสวยงาม คนที่รักจริงไม่ทิ้งกัน ไม่ว่ายังไงก็ตาม แอบขอกับเธอ